ครับ มื้อนี้เพิ่นเข้ามาเล่นเถียงครับ ว้าย เสียงฮ้องเอิ้นแล้วก็แล่นมาเลยบาดนี้ ได้ยินเสียงฮ้อง มา มาลูกมา ลงมากิน ลงมากิน นี่ นี่ มา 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 โอ้ย บ่ลงมาบ่ได้กินแล้วเว้ย รอเพิ่นลงมาครับ รอเพิ่นลงมา โอ้ย โอ้ย สิไปล่ะ โอ้ย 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 เขียดซะเนาะ บ่ได้กิน บ่กินซะเนาะบาดนี้ เขียดซะเนาะ บ่กินซะเนาะบาดนี้ มา ลงมา ลงมา นั่น ว้าย ลงมาแล้วครับ นั่น โอ้ย อันบักใหญ่หนึ่ง ดึงไปเสยพี่น้องเอ้ย กินมันคัก แต่ขี้โตนครับ หางกุ่นเลยครับ บาดนี้เป็นหางกุ่น ผมสังเกตเบิ่งครับ การเพิ่นบ่มีหางเนาะ เพิ่นบ่มีหางเป็นตามธรรมชาติของเพิ่นนี่ การถ่วงดุลหรือว่าการทรงตัวเพิ่นสิบ่ค่อยดีปานใดครับ เวลาเพิ่นง่อยง่าไม้ ง่อยทางขวางน่ะนะครับ ผมสังเกต ถ้าง่อยไปลักษณะนี้บ่เป็นหยังครับ นี่ ถ้าง่อยลักษณะบางหันนั้น อยากเดิงครับ ง่าไม้น้อยน่ะนะครับ คือง่าไม้ใหญ่นั่นโอเค แม้แต่การเบรก เวลาไป การเบรกการหยุดก็สำคัญครับ เพิ่นแต่งมาให้ถืกได้ครับ แต่ว่าลูกข้อยนี่ติ หางกลุ่น <laughs> แน่ๆๆๆ มึงแน่ครับพี่น้อง หางสั้นๆ นั่น เก็ดแดดอยู่ แต่ขี้โตน ลงมา ลงมา ลง ลง โอ้ย มา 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 ลงมา บ่ย้านพ่อดอก โอ้ย ให้พ่อบายแน่เนาะ พ่อบายแน่เนาะ ลูกน้อง บ่ได้บายหึงนะครับ เป็นอาทิตย์เลยครับ แน่ๆ นั่น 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 โอ้ย ลูกเอ้ย เลยสิบ่อิ่ม มา มากิน โอ้ย จะแม่นนี่ กะมองนี่ตัวละมองเคยอยู่ บ่ โอ้ย จอดๆ ว่าซั่น เว้านำพี่น้อง บ่ บักหลามีหยังสิบอกพ่อ เอ้า โชคๆ หมานๆ เด้อลูกเด้อ โชคๆ โชค ว้าย จุ๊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  แน่ น่ะ เขียดปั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 ดเดี๋ยวนี้ โอ้ย ครับครับครับ เอาลงมา ลงมา เออ นี่ นี่ มันตอนใหญ่บ่ลูก เบิ่ง มึง สั่น พอ ตอนน้อยๆ ให้ อ่ะ พอเฮ็ดตอนน้อยๆ ให้สั่น โอ้ย นั่น เอ้ย นี่มันเอาใจยากทีเดียว แน่ นั่น ลงมาเอาเด้อบาดนี่ บ่เอาไปให้คัก ลงมาเอา ลงมาเอา เอา เอาสั่น เบิ่ง เอาอันนี้ให้ นั่น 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 เห็นขนมแล้วพี่น้อง นั่น <laughs> เห็นขนมแล้ว นั่น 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 เห็นขนมแล้ว เอาให้เบิดก่อนนี่ เอา มันคักเด้ลูก มันคักหลายลูกนี่ มันคักหลายนะ นะ โอ้ยมือพอบายแน่นอนบายให้พอบายแหน่ลูกพอบายแหน่พอบายแหน่ มึงโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยให้บายอยู่เนาะลูกเนาะ หางเห็นบ่เวลาเพิ่นกระดกก็ยังหางเพิ่นสิจัดขึ้นนั่นคือการเบรกกันหยังเพิ่น เป็นการทรงตัวนะครับบ่แม่น เบรกคล้ายๆ การทรงตัวของเพิ่น เหลือตัวเดียวนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยม่วนนั่นไปเบิดแล้วนั่น เบิ่งพอเบิ่งโอ้ย ใครแน่จักน้อยแล้วครับใครแน่จักน้อยแล้ว พี่น้องเอ้ยหำบักใหญ่เลยบาดนี้เอ้ย ก็ตัวนี้แหละครับตัวเพิ่นได้รับบาดเจ็บ เหลือตัวเดียว ตัวที่ได้รับบาดเจ็บซ้ำ เพิ่นก็สู้สุดฤทธิ์เพิ่นน่ะนะเนาะครับสิแม่นเข้ามาแย่งถิ่นหรือแม่นแนวใดแล้ว มาลงมา เนี่ย โอ้ยดูเว้ย มันแนวใด แซ่บบ่ลูกแซ่บบ่ แซ่บบ่อย่าสุแนมหลาย ได้ไปอยู่ดอกเฝ้ากิน แนมจอบแต่สิไปแน่ ใครแน่ครับเพิ่นกินหมกบกดีนั่นแน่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  เฮ้ออิ่มแล้วบาดนี้เฮ้อเฮ้อ ไปแล้วบาดนี้ พูน ผมนำไปเบิ่งเนาะพี่น้อง พาสิพาตามไปเบิ่งครับ เพิ่นสิอยู่จังไดเพิ่นสิไปจังไดมาจังได ดอกไม้ก็สวยๆก็กำลังเป็นดอก นี่นี่นะนะนะ จุยจุยลงชุยลงชุยลงชุยมึงพอเกาหลังให้ลูกพอเกาหลังให้มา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  เนาะเนาะพอเกาหลังให้เออ นั่นเมืองหางบนตีครับ มันคือบาทเกาได้ครับ สัน เก็บแลบนี่นะครับโอ้ยโอ้ย เกาให้เกาให้โอ้ สีสันเพิ่นก็ใสขึ้นอยู่ได้ครับ ถือว่าใสขึ้นอยู่ครับ ผมก็บ่ฮู้สิเอายาหยังทาให้แล้วเนาะผมก็ใส่ยาล้างแผลไปซั่นติ นี่ไปแล้ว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  มึงลาสิไปไสฮะ ลาสิไปไส โอ้ยโอ้ย เฮ็ดกุบปุบอยู่ เฮ็ดกุบปุบอยู่เลยเนี่ยนั่นนั่นนั่นบักบกนี่มากหลายกับบักบกนี่ นั่นขาบใส่ปากไปแล้ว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  ไปใช้ระบาดนี่ เอาย่างน้ำครับผมก็สิย่างน้ำ ไปใช้ไปใช้ไปใช้เอา เอาเอาเอา ไปหาเป็ดนี่เขาสิแหบกรึบเลย ขาบกบกพี่น้องนะ น่ะได้บักบกแล้ว น่ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งทีล่ะ เบิ่งทีล่ะเบิ่ง เบิ่งทีล่ะเพิ่นปอกบักบกลองเบิ่ง เพิ่นปอกเป็นได้นั่นพี่น้องเอ้ยนั่น ทิ่มอันที่บ่มี ในอันมีในก็คาบต่อพูนขึ้นไปพูน โอ้ย บัดเฮาเราบ่จักพาจัก <laughs> พูนบาดนี้พูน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  ไปใส่ละโอ้นั่นดีนั่นนั่นนั่นยังอยู่พี่น้อง เพิ่น เอาในไว้นะไว้กิน น่ะข้างไว้ งาใหม่สวย มามาลงมาลูก เพิ่นเอาไปข้างไว้พี่น้อง ไปข้างไว้ มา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  สิมาเอาอีกบ่จักเด้แต่ซ่อมเบิ่งเนาะพี่น้อง ซ่อมเบิ่ง มามามาลงมาเอาลงมาเอา ลงมาหาเอา ลงมาหาเอาบักละ หลายอยู่ มีหลายอยู่ มีหลายอยู่ลูกมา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 แหนยังเนาะบาด เอาเหรอแหนไม้ไผ่ละบาดนี่ แหนกุ้งเอานี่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 ดีกว่านี่ไปไป เอานี่ดีกว่าลูกเอานี่ดีกว่า เอานี่ดีกว่าจะไปแหนมัน เอานี่ดีกว่านี่อ่ะ เอาไปเอาไปบกบกนั่นเออเอาไป เอาไป นี่นี่นี่นะเอาไปเอาไป เออเอาไปเอาไปเออเอาไปนะ มึงนี่ล่ะคนสิแหนครับ นี่เป็นแนวไหนโอ้สิเอาสองหน่วยพร้อมกันพี่น้องโอ้ยคือโลภมากคักแท้ โอ้ย สิเอาไปเทื่อเดียวสองหน่วยมันเท่าจะได้ เบิ่งนี่ล่ะ ไปใส่อีกฮะ ไปใส่อีก พอเล่นน้ำเนี่ยพอเล่นน้ำเนี่ยอย่ากัดนิ้วพอได้ กัดนิ้วพอนะแหนโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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  โอ้ย อายหำแน่พุ่น อายหำแน่พุ่น เป็นตาสั่งแท้เด้ครับผู้ใด บักหล่าไปนอนไสฮะ บักหล่าพ้อสาวแล้วยัง พ้อสาวแล้วยัง พ้อสาวแล้วยัง ฮะ โอ้ย บอกว่าพ้อสาวแล้ว พุ้นล่ะ พุ้นล่ะ แหนบักใหญ่ละบาดนี่ <laughs> สั่งแฮงส่ำได้นี่ เบิ่ง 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 สั่งแฮงส่ำได้นี่ นั่น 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 อุ้ย เอาบ่เอา มื้อนี้มาปอกบกบกให้พ่อเบิ่งซื่อๆ เด้อเนาะ โอ้ย ตั้งมาปอกบกบกให้เบิ่งซื่อๆ ดอกเนาะครับ ทุยลุงทุย นี่ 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 สิไปไสอีก คือสิเป็นไปๆ อยู่แท้ หึ นี่ โอ้ย โอ้ย พุ้นมันนอนสู้ นอนสู้ท่านี่เว้ย โอ้ย จะมันนอน เวลาเห็นหยัง มา เวลาเห็นหยัง ฮะ เอาโชว์ลีลามึงแหน่ มึง โอ้ย เนาะ พี่น้อง นั่น นี่ตูนพี่น้องเอ้ย อยู่ผู้เดียว เขาหนีหนีจากเบิด ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ ครับผม ที่ติดตามให้กำลังใจ ขอบคุณมากๆ ครับผม